สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่อง และท่านผู้ชมทุกทุกท่านนะครับ ผมยอดวอนกอกก็จะพา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ไปฟังการสัมภาษณ์ระหว่างนนทยาพารวย เฮงลุงเรื่อง รวยเชื่อได้ น้องอันพารวย ก็พ่อเหวนะครับ พ่อเหวเพิ่งให้มาแล้ว สองสามตัวสองตัว ในงวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังนำกันนะครับ เข้ามาแล้วก็น่ากดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ข้อมูลทั้งมวลเอกนนทิยาได้แบ่งปันมาให้ ผมได้จัดทำเป็นคลิป เพื่อไว้ให้ เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่าน ได้ฟังได้รู้ไปนำกันทุกๆคลิปนะครับ เพื่อนสิมาได้ยังไงก็ตามไปฟังพร้อมๆกันกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับ
ทางของพ่อเหวนะคะ พ่อเหวให้มาแล้วนะคะ ทั้งเลขความฝันทั้งเลขอาจารย์นะคะ จะเป็นตัวใดไปเบิ่งไปชมนำกันเลยค่ะ อ๋อเป็นตามธรรมชาติแมันบ่พ่อ
ธรรมชาติมัน
อืม
ปุ๋ยยูเรียเป็น
เป็นหัวเชื้อคือปุ๋ยยูเรียแมันบ่ค่ะ พ่อเหวว่าอยู่กองฟางกองนี้เกิดเกิดเห็ดฟางประจำเด้อค่ะเห็ดเฟี้ยงเห็ดฟางนี่นะคะ
บ่ได้ซื้อยาก
บ่ได้ซื้อหัวเชื้อมันบ่พ่อเอาปุ๋ยยูเรียมานี่เห็ดขึ้นเลย
อ๋อฝนตกเลยมันก็มันเน่าแล้วเนาะ
อืม อืมเอา
พอได้กิน
เอาผู้ใดเอางัวเมียบ้านคือบ่เห็น
ยายอย่างเงี้ยเราเมื่อแต่จะเป็นพวกคน
อ๋อเข้าใจแล้ว ตอนฝนตกเอางัวเมียแล้วก็ออกมาไหม
เนี่ย
เอางัวเข้าคอกอืมอืมแม่วิทย์แม่แม่จิตเก็บพริกบ่พ่อ
อ่า
ขยันให้เนาะหนูก็นึกว่างัวขายหมดแล้ว
บ่อยบ่
อืมยังอยู่ครบแมันบ่ค่ะ
ยังครบมันแหละ
เอา ถ้าถ้าพอแห้งก่อนค่ะพอแห้งกำลังเฮ็ดหยัง
อ่า
อยู่
โอ้วางกับบ้านน้องผมมาหกกับเจ็ดเนาะ
ซอยไปก่อน อืมไม่ค่ะไม่วันต้องหันรู้สึกว่าจะเป็นสามหกเจ็ดเนาะ
อ่า
มันออกแปดเจ็ดเจ็ดแปดออกหกสอง
มาเรื่องมื้อนั้นอันเรื่องของของฟันได้อยู่ที่ถ้าไปซื้อพ่อบาทนะ
จ้า
ฟันเห็นยายเป็นงานนั่นผู้เฒ่าตาย
ใกล้เลขสิออกกันบ่
เออ
พวกหนูบ่ได้มาตาม
เออเอาบาทนี่เลยละเลยไปฝันเลยไปผู้ถามเรื่องบ้านเขาว่ายี่หกสันแม่บอกพี่น้องครับไม่ใช่เจ้าคน
อืม
พอผู้เฒ่าเขามาตายคือเขา
อ๋อฝันเราเขาเจ้าบ่ตายอีหลี
เออบ่แม่อย่างเงี้ยไม่ตายไปบ้านหลังเก่า
อ๋อมาเลยที่สองหกแล้วงวดนี้ฝันบ่
บ่บ่มันเอาไป
คือบ่ฝันแน่คันฝันน้อยๆจังซั่น
เออ ถ้าไปซื้อพ่อบาท
อยู่โรงงานฝนตกบ่พ่อ
ตกอยู่ถึงร่มแห้ง
อืมตกแสดงว่าตกทั่วถึงเนาะ ฝุ่นอยู่ปากทาง
บ่รถคันสีเขียวคันสีขาวบ่มาบ่ได้ อ่า
มารถหยังว่ารถปิกอัพบ่
บ่รถอันบอกจอยคันหกล้อไหม นั่งหน้าบ่ บ่นั่งอยู่ถ่ายคนบ่หลาย คำว่าเจ้าก็มีสองสามคนหนึ่ง
จ้าว่าเน็ตโอบ่พ่อ
ชักเรียดูแล้ว
เอฟซีให้มาตามเลขพ่อเวมาไปค่ะนะก็เลยว่าสิมาตามพ่อเวมื้อนี้นะได้มาไปค่ะ
เอามาให้เก่าแล้ว
เออ บอกแต่ดีใจมาทุกงวดตามย่ำใดนี่บ่เคยว่าบ่มา
หน้าคนบ่แพง
อืมบ่เห็นงัวในทางพากันมาซื่อๆ
เอาแต่ว่าบ่อนอันนี้ก็พูดว่าม้วนเฮ็ดเส้นเมื่อเฮียนแล้ว
อืม
เห็นมันข้านออกมาอีกไหมครับลาบอกเมื่อ
จ้าจ้า
แล้วลงที่เลยลงคู่มือแหละ
งวดนี้อาจารย์ให้สามตัวหรือสองตัวพ่อ
สามตัวกับสองตัวก็เก่าแล้ว
อ๋อแล้วงวดที่บ้านมานี่รู้สึกว่าจะสามตัวหางเดียวเด้อถ้าหนูจำบ่ผิดเนาะเป็นสามหก
อ่า
เพิ่นบ่ให้สองตัวเพิ่นให้แต่สามตัว
เจ็ด แม่น
อ่า ครับอันเพิ่นไข่หนึ่งสามหกโอ้สามหกเก้าโอ้สามสามเก้าหนึ่ง
หนึ่งสามเก้า
เออ
หนึ่งสามเก้า
สองตัว
สองตัวหกเจ็ดคนได้นั่นเอาคือเก้าเลยสัน
ประมาณหกเจ็ด
อ่า
เขาเจ้าว่าแนวทางของพ่อน่ะบางครั้งมันบ่ออกรัฐบาลไทยไปออกเพื่อนบ้านก็สิให้ตาม อยู่หน้าไกลปานใดก็ได้มาพี่น้องเอ้ย
กับอันที่อันว่าไงมูนิพอสออันนั่นกับสองหก
บ่ค่ะเป็นหยังก็พ่อบ่ไม่กันนะ
ว่าสองหกว่าฝันอยู่ครับว่าเรียกว่าอันว่าอันก็ว่าพอบ่ฝันกับฝันอยู่ฝัน
ฝันว่าจังใดค่ะ
ฝันกลับมาคือเก่าสั่น
อืม
ยายกลับมาคือเก่า
ไปเป็นเลขเก้าครับ
ว่าด้วยตัวเก่าอยู่แล้ว
เพิ่นตายแล้วเพิ่นกลับมาคือเก่า
เออ
เอาตอนเพิ่นตายอายุเท่าไหร่
อายุหกสิบสอง
อืม
เลิกกันเลยเนาะ
เร็วมากก็ยิ่ง
เลขบ้าน
ยี่หก
ยี่สิบหก
อื
อ่า
ก็เลยเป็นยี่สิบหก
มควรว่าหันกันนี่เต็มเต็มแน่นอนเลขบ้านก็อายุผู้ตายเท่ากัน
แม่นเท่ากัน
แล้วงวดนี้อาจารย์ให้ตัวใดก็หนูสิเขียน
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้าแล้วข้างล่างเลยค่ะ
ข้างล่างหกเจ็ด
หกเจ็ดแล้วเลขฝันนี่สองหกมั้งค่ะ
เออสองหก
จะมีเลขสูตรกับเลขฝัน
เลขฝันเลขฝันหกเอ้ยยังก่อน
สองหก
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 อ่า
สองหกตัวเก้า
ตัวเก้า
เลขอาจารย์นั้นหนึ่งสามเก้ากับหกเจ็ดที่อาจารย์ให้มาเป็นปะค่ะ
ครับ
เขียนผู้เดียวเขียนผู้เดียวเบิ่งน้ำกันกันนะครับ
แนวทางของพ่อเวงวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกเจ็ดเลขอาจารย์เป็นหนึ่งสามเก้าข้างล่างเป็นหกเจ็ดเลขความฝันนี่สองหกนะคะเพิ่นฝันงวดที่ผ่านมาฝันก้อนเลขออกฝันเกี่ยวบ้านเลขที่สองหกฝันว่าเขาเจ้าตายนะคะอายุหกสิบสองบ้านเลขที่สองหก เลขก็ออกจริงๆวันนี้เพิ่นก็ฝันเกี่ยวบ้านหลังนี้อีกแล้วนะคะเพิ่นก็เลยให้ตามอีกนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลบางครั้งแนวทางของพ่อเหวบอกรัฐบาลไทยก็ไปออกเพื่อนบ้านลาวหรือฮานอยแม่นบ่ค่ะ
แม่น
นะคะ
แต่ว่าสองหกนี่มันออกไปบางหัน
เออ
มันออก
ล็อกจับตัวเบิ่งนะครับเด้อ
อาจจะเป็นสองเก้าบอกคุณลุง
เป็นสองเก้าก็ได้
ตีลังกานั่น
เป็นสองเก้าหรือหกสองหรือเก้าสอง
เออ เออ
นะ
อันที่ไหน
แต่ว่าพระอาจารย์ก็แต่ละมันว่า โอ้ยมันบ่มักนั่นที่ ซื้อที่ บ่ซื้อพอบาทเนาะ
อื
ได้ครับนี่เรียกว่า
ม
เออ
ตัวเดียวซ้ำ
คนคนบ่มักเลขเป็นหยังคือฝันแม่น
ว่าฝัน เป็นสัตว์เนาะ
มาบอกก็บอกสั่นชุมันพี่น้องนี่อ้าน้องนี่พระเจ้าเพิ่นลืมสั่น
มันเป็นยังไง จ้า
บ่ดอกมาแม่
เสียดายบ่ครับ
เสียดายบ่ครับ
บอกบอกอยู่เขาเจ้าบ่ซื้อ
เออห้ามไม่ ตอนนั้นมีแต่คนตายขึ้นมาเนาะ ตั้งมงคลผู้ตั้งมงคลกับคนตายเนาะ
จ้า
อืม
จ้า
เอาจะแปลกๆสนุกว่าเออ
มาแปลกๆ
เออ แต่งวดนี้ก็ อาจารย์เพิ่นมาให้แล้วก็มาพันต่อตัวนี้แหละ
ฝันต่อเลย
เออ
ก็เลยคิดว่า
เออ
เป็นแนวทาง
อ่ามัน ตัวเก่าออก
เป็นเพื่อนกับว่าตาย
ฮะ
ไม่เท่าเดียว
บ่แม่แม่
แนวความเอ๋
เออ
เรามันเสียในหกสิบสองปี
หกสิบสองปี
เลยคิดว่าเป็นตัวเก่าเก่า
เออ
การเห็นบ้านหลังเก่าเป็นฝันทำนองเก่า
อ่า
เก่า
ทำนองเก่าเป็นคนตายแล้ว
ก็เคยมีอยู่ในเลขตัวเก่าออกมาออกใหม่ผู้ลางคนก็บ่ซื้อ
เออแม่
แต่ว่าออกแล้วบ่ซื้อ
ออกแล้ว
ผู้ใดเงินมันไผบ่ เจ้ามือ
เออ
เรามาเก็บเนาะ
อืมก็บ่ได้อ้าวสรุปแนวทางของพ่อเหวเลขอาจารย์คือหนึ่งสามเก้านะคะ กับหกเจ็ดเลขเพิ่นฝันคือสองหกเป็นแนวทางหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ตอนนี้บ่กลับบ้านง่ายจะซอยแม่เก็บพริกแล้วค่ะ
เออ ตาลาบไปแล้ว
เพิ่นต้อง
โอ้กับแม่นหาอยู่พูดบ่เห็นกัน
เพิ่นต้องเอาไป
โอ้
เอาไปส่งตลาดกลางดงมันบ่ค่ะพ่อ
บ่อาจอาจจะกับเขามาซื้อเอาเลยก็ไปไปส่งดอก
โอ้ก็จะมารับ
อืมซื้อเป็นกิโลบ่พ่อ
เก็บพริกบ่ล่ะ
กิโลไปเที่ยว
มึงทุกคนไปเก็บพริกเต็มนะ อืมดีฮะเนาะขยันค่ะ ปลูกทั้งผักบุ้งปลูกทั้งพริกปลูกทั้งต้นหอมปลูกทั้งเอ่อใบแมงลัก
โอ้ตัวหน้ามาถามหน่อย
แต่ว่าว่าจะเรียกให้มันท่านท่านสงกรานต์ท่านบ่พักปรุงเลย
ผักนางตู โอ้ยท่านท่านท่าน
ขายได้สงกรานต์
เออ สายบ้านแล้วหรือว่าก็เจ้าสั่ง
อีกครึ่งเดือน ท่าน ก็เจ้าร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อย่างอะว่าท่าน
กินเนื้อย่างทุกมื้อเนาะ เออ มาตรงเทพ
เป็น โอ้ยหน้าเพิ่นก็อยู่ไกลหนองน้ำนี่เนาะเพิ่นก็ได้เฮ็ดหยังก็พอเฮ็ด
เออ แต่มีทุน
ทั้งคนขยันเนาะพ่อเนาะ
แต่มีทุนนั่นก็ว่าจะลงตลาดเซล ยังสบายดี
จะนอนอยู่นี่บ่
อ่า
ใส่โซลาร์เซลล์
อ่า
ได้เลย
มันมันมันสิสูงกว่าความกันมันสิสูงเป็น
ครับมันเป็นระยะมันว่างาบอกผมบอก
นั่น อันไหนสูงเขาก็เก็บกันบ่
แม่น
นี่พริกส้มนี่สิเป็นแบบนี้สุกบ่พร้อมกัน
เนาะ
อ้าวขอบคุณพ่อหลาย ๆ เด้อค่ะ ที่ให้แนวทางนะคะ เดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี ไปเบิ่งคลิปนำกัน
ครับกับหวังมา เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงสิได้ยินได้ฟังแล้วนะครับ ที่นนทิยาได้สรุปเลขของพ่อเหวนะครับ สำหรับผมในท้ายคลิปนี้ก็สิสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับ พ่อเหวให้มาแล้วสามตัวสองตัว งวดวันที่หนึ่งเมษายนหกเจ็ดนะครับ อาจารย์เพิ่นให้มาก็ เลขสามตัวก็เป็นหนึ่งสามเก้า สองตัวก็เป็นหกเจ็ดนะครับ กับเลขความฝันของพ่อเหวนะครับฝันว่าแม่เพิ่นตายนะครับ อายุหกสอง ไปเพิ่งกลับมาวันเรากลับมาเป็นสองหกนะครับ ไปกลับบนล่างนะครับ เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาล ก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านคงเสียได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมในท้ายคลิปนี้ขออยู่ที่เพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆไปสำหรับคลิปนี้ก็โชคดี สวัสดีครับ